รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดี นะจ๊ะ โอเคนะฮะ แล้วก็กลับมากับรายการ Xcrosz Cast Gaming นะครับผมอยู่กับผม Xcrosz กับพี่นนท์
สวัสดีครับ
นะฮะ วันนี้พี่นนท์มานั่งข้างๆด้วยนะครับกับ Amnesia The Darkdescent Custom Story The Attic Chapter วัน part ที่ สาม ของรอบนี้แล้วนะฮะ ก็อยากจะสะสางเรื่องนี้ให้มันจบๆไปนะครับ ก็หลังจากที่เราโดนอีผีแก่นะครับฆ่าอยู่ตรงนู้นหน้าประตูเลย ตอนนี้เราเกิดใหม่ครับ respawn อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ไปครับลุยครับลุยลุย
ก็ที่ผมเห็นในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ ใน part ที่สองเขาบอกว่าผมเห็นกุญแจอะพี่คิวบนแท่นหินน่ะ จริงๆนะพี่ ตอนแรกผมก็มองในคลิป เฮ้ยมันมีเหรอวะ อันนี้จะมาพิสูจน์เลยครับว่ามันมีจริงหรือเปล่า
มีครับมี
นี่ไง จริงด้วยนะครับ basement key นั่นเองครับ
วันนี้อยู่สองคนก็ไม่ช่วยอะไรครับก็กลัวเหมือนเดิม
ก็กลัวก็กลัวด้วยกันเนี่ยแหละครับนะประเด็นอยู่ที่ว่า basement key นี้จะเป็นกุญแจของห้องไหนนะ เดี๋ยวเรามาไล่กันเปิดทีละประตูเลยดีกว่า เนาะ
จัดมาอันนี้ห้องอะไรครับ
ยอยอรอไหนก็ห้องเขาแบบว่าเซ็กหมู่กันเปล่า
อ๋อแล้วเขาเป็นอะไรกันนะ
ก็อาจจะเป็นคู่รักที่เราไม่รู้จักอะไรประมาณนั้นก็ได้
ไม่แล้วเขาเป็นอะไรตายอ่ะเหนื่อยเหรอ
น่าจะเหนื่อยตายน้ำหมดตัวอะไรมันทุย
โอ้โห
อย่าอย่าอย่าเพิ่งเล่นมุกเสื่อมตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังกลัวอยู่เหมือนกันนะครับพี่
เนี่ยชวนคุยได้ไม่กลัวครับผม
อ่าไม่เดินเดินอยู่โป้งขึ้นมาทำไงอ่ะใช่ป่ะ เอ
<laughs>
อผมก็กลัวเหมือนกันนะ เอา สู้ฟาดหน้าตัวเองอีก ไม่มีอะไรครับแถวนี้ เดี๋ยวนะ ห้องนี้ห้องนี้ เหมือนจะไม่มีอะไรให้เก็บแล้วมั้ง เนาะ
หรือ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 
หรืออ่านี่ไง ห้องห้องขัง ใช่กุญแจนี้วะ
ห้องขังผู้เป็นเอดส์ครับเมื่อกี้เขาเซ็กหมู่มั่วกันมาคนนี้เป็นเอดส์ก็เลยเอามาขังนี่
ใช่คนนี้เป็นเด็กอยู่คนเดียวก็เลยเอามาขังไว้
เนี่ยก็เลยว่าตายแล้วเนี่ย
เออเนาะดีจริงๆ
จบ
<laughs> โอเค เรา อืม ในนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ ตรงนี้เหมือนเราเข้าไป อุ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อะไรแก ไม่รู้ อยู่ดีก็โดน โอเค ก็ลองอันนี้ก่อน
เฮ้ย
ไม่ได้นะครับ ได้แหละ
คืออะไรครับเนี่ยห้องเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ เอาเป็นว่าลง โอ้โหย โอเค ไปก็ไป เฮ้ย อุ้ย
ที่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ใช่เลย แม่งไอเบะเนี่ยหมาข้างหลัง
เฮ้ย ตกใจไหมครับเมื่อกี้
โอ้โหจะเหลือแล้วครับ
แต่ผมผมกรี๊ดอยู่คนเดียว อ้าวกุญแจหายกลับไปดูห้องนู้นกันดิไอ้เชี่ยมันอยู่แถวนี้ปะวะ
ไอสัตว์ไหนอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยแค่ดักโหดสัตว์
หุ่นพรุ่งนี้หรือเปล่าหุ่นพรุ่งนี้หรือเปล่าที่มา
เออแม่งออกมาแน่เลย
ไหนมันอยู่ไหน
วิ่ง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 ไปก่อนวิ่งไปก่อน
อ้าวไอ้เหี้ยไม่มาอะไรสัตว์ทีนี้กูไม่กลัวไม่มาวะ
เออ เหี้ยน่ากลัวเลย โอเคเราไปต่อ นะครับ
ทีพอกูท้าไม่ออกนะพอไม่ท้ามึงอย่าออกมานะ
เออโอ้โห จะเล่นต่อจริงเหรอครับเนี่ย
เล่นครับ
เอาจริงนะ
จริงครับ
โอเคได้เดี๋ยวเรามาค้นกัน
ต้องทำครับต้องทำ
ค่อย ต้องเอาให้จบใช่ไหม โอเค
เห็นประตูขวาไหมครับ
เอาใจใจเย็นครับใจเย็นเราเก็บโอ้โหฟ้าประทาน น้ำมันในตะเกียง บ้า ล็อก ล็อกอืมดีจริงๆดีจริงๆเฮ้ยโอ้โหมีศพคนด้วยเว้ย
เห็นไหม เข้าประตูไปครับผมมีภารกิจให้ทำครับผม
มีศพ
โอ้โห อ่า
เล็ก
เล็กไปเล็กไป
จิ๋วหนึ่ง
กระจอกว่ะ
ล็อก นะครับล็อก ล็อกทั้งบ้านนะฮะ โอเคสงสัยจะมีประตูนี้แหละครับที่น่าจะเข้าได้จริงด้วย อย่าไปกลัวครับอันนี้ผมเล่นแบบไม่กลัวเลยเนี่ยคุณรู้ปะ
เพราะอะไรครับ
อ๋อประตูไหนก่อน
เพราะอะไรยังไม่กลัวครับ
ก็โหโดนมาตั้งเยอะขนาดนั้นอะตั้งแต่ part ที่หนึ่งยัน part เนี้ย
น่าจะนะ
คุณจะไปกลัวอะไรอีกอะ นี่มันเศษแก้วนี่หว่า แตกช่างแม่งนะครับ
เอาเอาตะเกียงลงดีครับ
ตะเกียงลงเหรอโอเค
ครับผมแล้วก็เดินครับ
ประหยัดน้ำมันนะพี่
ครับผม
เพิ่มความเสียวใช่ไหม
ใช่ครับผม
อือหือน่ากลัวจริง
ต้องทำครับต้องทำครับผม
เฮ้อะไรเนี่ย ถ้าฉันสามารถทำบางอย่างที่ยืนขึ้นอะไรวะเนี่ย on the counter small note บอก
ต้องปีนครับต้องปีน
ประมาณว่าเขาคงบอกประมาณว่าฉันสามารถที่จะข้ามไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ
เอาตเอาตะเกียงลงครับเอาตะเกียงลง
ประตูนี้เข้าได้ปะวะ เอาแต่เอาเอาจริงเหรอ
อ่ะครับผมต้องทำครับ
มองไม่เห็นนะ
นี่เป็นภารกิจครับต้องทำครับ
โอเคผมจะเชื่อพี่นะ
ให้พี่เป็นพี่ป๋อง
พี่ป๋องใจเย็นครับถ้าไม่ไม่ไหวแล้วบอกครับเดี๋ยวจะส่งทีมงานเข้าไปรับนะฮะ โอ้โห ฮึบ ไม่มีอะไร เปิดตะเกียงเถอะนะ
เอาลงครับเอาลง
เอาลงจริงเหรอ
จริงครับผม
มั่นใจนะ
ต้องทำครับต้องทำ
ต้องทำอ่ะโอเคได้ไม่มีปัญหา
ไม่ไหวบอกครับเดี๋ยวให้ทีมงานไปรับ
จุดเทียนด้วยความสว่างไสวกันดีไหมโอเค ขวดก็หยิบไม่ได้นะครับ It's done บอกว่ามันเสร็จแล้ว มันจบแล้ว Got working version อะไรของแม่งก็ไม่รู้ว่าผมไม่เข้าใจ กุญแจ ขึ้นบนโต๊ะกัน
ถ้าเก็บเสร็จนะ อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็ได้
เดี๋ยวใจเย็นกัน ใจเย็นพี่อย่าเพิ่ง กลัวกันฮึบ
ไม่ทราบว่าคุณเล่นอะไรกันครับ
ไม่ทราบว่าคุณเล่นอะไรกันนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งสวนทางกลับไป ผมว่าขากลับนี่โดนแน่ๆ โดนดักแน่ๆ
ถ้าโดนใช่ไหมครับ เอาตะเกียงลงครับ
เอา เอา เอาลงจริงเหรอ
ครับผม
ผมกลัวนะเนี่ยพี่ ผมสั่นไปหมดแล้วอะบรรยากาศมันน่ากลัวมากนะ โหแล้ว
ไม่เป็นไรครับ อยู่สองคนไม่ต้องกลัว
โอเค เราจะกลับไปจุดเดิมกันนะ ประเด็นอยู่ที่ว่า กุญแจเนี้ยใช้กับประตูไหน แต่ลองอันนี้ก่อนละกันนะ ไม่ใช่ Assistant Room Key ใช้ได้ปะวะ
ล็อก ล็อก ล็อกเข้าไป
ไม่ใช่ ล็อกกันทั่วหน้านะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ดูน้ำมันในตะเกียงครับ
จะหมดแล้วครับ ไม่เป็นไร แถวนี้ก็สว่างไสวพอนะครับ
เห็นประตูด้านซ้ายไหมครับ
ก็คงจะมีประตูเดียวแหละ
ลองครับ ลอง
ลอง เอาลองจากกุญแจแรกก่อนนะ Assistant Room Key นะ
ไหวไหมครับ ไหวไหม ไหวไหม
ไหวครับ โอเค เรามาลุ้นกับกุญแจนี้กันครับ อ่า
โอ้เย่ เข้าไปครับ
ฮึบ อือหือ
นี่คือคำสั่ง ข้างในต้องมี ต้องมีพลังงาน ชัวร์ๆ
พลังงานเหรอ
ครับผม
พี่เห็นคนนั้นไหมฮะที่ยืนอยู่ในสุดเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยๆลองเข้าไป นะครับ
Derek, for the love of God, do not end up like your mother.
โอเค หวังว่าคงไม่มีอะไรนะครับ
นะครับผม
หุย
อืม
โอ้โห
คืออะไรครับเนี่ย
หุ่นไงครับ หุยหุย
For the last and only time, Derek, stay
เกิด เกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ย
กระเด็น
out of my research.
แล้วไงต่อครับ
มืด ฮะ จบแล้ว
แค่นี้เหรอครับ นี่ผมมาแค่นี้ใช่ไหมครับเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ กระเด็นแล้วก็จบ
ใช่ครับ ถือว่าเป็นความดีๆอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องเล่นต่อแล้วครับ
เออ จบแล้วนะ เจ๋งจริง เอ้ย ไม่ part นี้มันมันสั้นยังอ่ะ ได้เจอ เจอแค่สองรอบเอง สองช็อตเอง ก็กระเด็นเหมือนช็อตแรกที่เราเจออ่ะพี่ ที่เรากระเด็นตกออกจากประตูแล้วกระเด็นตกจากบันได
ประมาณนั้นนะครับ
มี to be continue ด้วยนะ อันนี้ก็คือ ชื่อเหมือนจะเป็นชื่อผู้สร้าง กับ เอ้ย ใช่ชื่อผู้สร้างป่ะ <coughs> Did you find the secret room โอเคนะ Thanks for playing เออ ก็ขอบคุณที่ ขอบคุณมึงที่ทำด่านให้กูเล่นนะ
ขอบคุณที่มึงทำให้กูตกใจ
เออ ดีจริงๆอ่ะ ก็ถือว่าจบกันไปนะครับสำหรับ The Attic Chapter วันนะครับ แต่ว่าผิดหวังนิดนึง ก็คือสั้นไปหน่อย สั้นไปนะครับ
โคตรผิดหวังเลยมาแค่นี้นะ
จริงๆ ด่านไม่สั้นหรอก แต่ผมอะทำทั้งหมดสาม part ไงมันสั้นนะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ